ใช้ของที่ตัวเองมีนะคะ มาทำให้ตัวเองมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็นะคะ มาทำบนโลกออนไลน์ มาเปิดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ คนนะคะเพื่อนเราเนี่ยเขาอาจจะชอบดูอะไรที่มันมีความสุขนะแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์นะคะ สังเกตไหมนะเอาตัวอย่างนะสุนัขเนี่ยนะคะ เราอะเลี้ยงเขาเราต้องซื้อข้าวบำรุงอาบน้ำเพราะว่าอะไรเพราะเขาทำตัวมีเสน่ห์ไงแล้วมนุษย์เป็นคนอะชอบน่ารักชอบเสน่ห์ชอบฉลาดใช่ไหมคนเขาก็ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อ สุนัขอะไรนะโกลเด้นใช่ไหมโกลเด้นเขาจะน่ารักฉลาดใช่ไหมคนเขาก็จะยอมซื้อยอมจ่ายนะคือยอมจ่ายความน่ารักอะนะคะ หาเงินมาเพื่อยอมจ่ายน่ารักแล้วก็อยู่กับความสุขกับสุนัขแล้วสุนัขก็เป็นอะไรที่แบบ นะคะน่ารักใช่ไหม ทีนี้เราพอเราคิดอะไรแบบนี้ปุ๊บโอเคฉันรู้แล้วนะคะว่า หลายคนทุกชอบความน่ารักชอบความโดดเด่นนะคะทีนี้เราจะทำยังไงให้ตัวเองมีเสน่ห์และเราก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองมาเปิดเพจมาสร้างคุณสมบัติของตัวเองให้เพื่อนจดจำง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราก็เริ่มสร้างรายได้ทางออนไลน์นะคะด้วยการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะสร้างแบรนด์ก่อนเพื่อที่จะทำให้คนรักคนไว้ใจเชื่อใจเรานะคะการขายของแบบนี้นะคะการที่ทำบนโลกออนไลน์นะคะ การขายของบนโลกออนไลน์เนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือแบรนด์ตัวเองแบรนด์ตัวเองเอกลักษณ์ของตัวเองเพราะว่าเราสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้แก่ลูกค้านะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้ามั่นใจว่า1สินค้าของเราดีนะคะสินค้าของเราที่เราจะนำมาขายเนี่ยล้วนแต่มีประโยชน์ต่อคนใช้ล้วนแต่มีประโยชน์กับโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญเลยนะคะที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับมาอุดหนุนกลับให้การสนับสนุนเรานั่นก็คือตัวของเราที่เป็นแบรนด์นะคะสร้างแบรนด์ personal brand ของตัวเองให้เป็นคนที่แบรนด์เนี่ยน่าเชื่อถือแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะตัวของเราก็ต้อง ยึดมั่นนะคะยึดมั่นต่อสินค้าของเราแบรนด์ของเราว่าแบรนด์ของเราเนี่ยได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะได้สร้างคนอื่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนเลยหนึ่งพัฒนาตัวเองในด้านสุขภาพ 2. พัฒนาด้วย mindset ความคิดของตัวเองพัฒนา mindset คือหมายความว่ายิ่งเรามี mindset มากเท่าไหร่ความเป็นผู้นำของเราก็จะมากขึ้นนะคะอันดับแรกเลยการที่เราอยากจะเข้ามาบนโลกออนไลน์เราต้องซ้อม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 จิตวิทยาสร้างแบรนด์ตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างแบรนด์ตัวเองให้โดดเด่นแตกต่างมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครสนใจสร้างตัวเองบนโลกออนไลน์นะได้ให้โอเนี่ย coaching ให้โอสอนเกี่ยวกับทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับทำภาพพื้นหลังนะคะแล้วก็เกี่ยวกับ mindset ว่าทำยังไงถึงตัวเองจะมีความสุขเลือกพลังงานที่ดีที่สุดเท่านั้นฉันเลือกจะเป็นคนที่มีความสุขเท่านั้นนะคะ